ตอนนี้จะมาบักกะด่าน Burning เอาโพสกันนะครับ นี่คือพิธีกรหรือว่าผู้ช่วยครับ แทนมาเลยครับ เอ้า โอ้เอาใหม่นะ มาต่อ กันเลยครับ นี่ไงครับบักได้แล้วแถบ แต่จะยิงนี้ไม่ได้นะครับผมอยู่ข้างในครับ โอ้นี่ก็บักมีสิทธิ์บักได้นะครับ เฮ้ยยอนี่ไงบักได้แล้วครับ คุณแทนครับดูผมด้วยครับ โอเคนะครับแล้วก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับ ต่อกันเลยครับ ไปเลยขึ้นหอ ได้เลย นี่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นบั๊กนะครับ มันบั๊กโคตรเกรียนนะครับคือบั๊กหมุนฮอแล้ว โดนใบพัดก็ไม่ตายนะเถื่อนจัด นี่นะครับเราก็ลอยได้ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับผมว่าเดินไปข้างหน้าดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะเลย โอเครอต่อนะครับบั๊ก นี่ก็บั๊กนะครับนี่บั๊กเทพเจ้านะครับ นี่ครับบั๊กเทพเจ้าแล้วจะลงก็ลงนี้ครับลงสไลด์ไปเรื่อยครับ โอเคเดี๋ยวมาต่อ
ดอกมันเท่าไหร่อะ
มาดูกันต่อเลยนะครับ
แล้วรายวันมัน50 บาทอีก
โอ้ยอันนี้โดดยากมาก
ได้ไม่ได้ บอกหนูก็เบื่อเหมือนกันนะพี่องุ่น
นี่ครับได้แล้ว
นั่น
ไปดูนี่ครับขึ้นได้ครับมาต่อตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นแล้วก็จะเดินตรงไหนก็ได้ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้